เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณแบ๊คคะ ช่วยหยิบไม้ถูพื้นให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ครับครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญผู้เข้าสอบมารับผลคะแนนได้เลยค่ะ คนแรกคุณหยกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ตั้งเก้าสิบคะแนนแน่ ฉันนี่มันเก่งจริงๆ
ต่อไปคุณแบ๊คค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้เท่าไหร่หรอ ทำไมทำหน้าเครียดเชียว
ไม่ต้องมายุ่งนะ ถอยไป
ต่อไปคุณวาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะทุกคน ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เชิญทุกคนพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่เธอ ได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ เยอะไหม
เออ ฉันได้ห้าสิบคะแนนน่ะ
ฮะ ห้าสิบคะแนนเหรอ
ใช่
โล่งใจไป แบบนี้ฉันคงไม่ต้องนับเธอเป็นคู่แข่งแล้วล่ะ เพราะยังไงเธอก็ไม่ถูกเลือกอยู่แล้ว
เงินใครเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ของฉัน
ของฉันต่างหากแกอย่ามามั่วนะ
โกหกหน้าไม่อายเงินนี่มันของฉันต่างหาก นี่เธอเอาเงินมาให้ฉัน
นี่เธอ เธอเชื่อมันเหรอ หน้าตามันไม่น่าไว้ใจขนาดนี้จะเอาเงินไปให้มันได้ยังไง
นี่เธอเอาเงินมาให้ฉัน
ให้ฉันดีกว่า ฉันเป็นเจ้าของตัวจริง
ฉันต่างหากเว้ย
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่ให้ใครทั้งนั้น ฉันจะเอาไปคืนคุณน้ำฝน
เธอ
พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย ปล่อยนะ
ฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นเงินของฉัน
ของฉันต่างหากแกอย่ามามั่วนิ่มนะ ออกไป
ปล่อยนะคุณ ฉันจะไปคืนคุณน้ำฝน
ฉันไม่ยอมให้คืนหรอก เอ้ย คุณน้ำฝน
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ พวกคุณทะเลาะอะไรกัน
เงินนั่นใช่เงินของคุณน้ำฝนหรือเปล่าคะ
เนี่ยน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนที่คุณคืนกระดาษผลสอบมาให้ฉัน บังเอิญมันติดมาด้วย ฉันก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นของคุณค่ะ
ใช่จริงๆด้วยค่ะ ของฉันเอง ขอบคุณมากๆนะคะคุณวา
งั้นที่พวกคุณบอกว่าเป็นของตัวเองเมื่อกี้ ก็โกหกนะสิ
อะไรนะคะ นี่พวกคุณสองคนจะขโมยเงินของฉันเหรอ
เอ่อเปล่านะครับ พวกเราก็แค่เข้าใจผิด
ไม่ต้องแก้ตัวอะไรแล้วค่ะ เพราะการกระทำของพวกคุณมันบ่งบอกทุกอย่างแล้ว ทั้งคุณแล้วก็คุณ ไม่เหมาะสมที่จะได้รับเลือกให้เป็นมัคคุเทศก์
ฉันขอโทษนะคะคุณน้ำฝน อย่าตัดสินฉันเลยค่ะ
ใช่ครับคุณน้ำฝน พวกเราทำคะแนนได้เกือบเต็ม ให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
คงไม่ได้หรอกค่ะ พวกคุณจำไว้นะคะ คนที่ไม่เก่งยังพอฝึกฝนให้เก่งขึ้นได้ แต่คนไม่มีความซื่อสัตย์อย่างพวกคุณ บริษัทไหนเขาก็ไม่ต้องการหรอกค่ะ อ๋อ แล้วเงินที่พวกคุณเก็บได้ กรุณาคืนให้ฉันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากให้เรื่องถึงตำรวจ คืนมาสิคะ
เออเออคืนแล้วครับคืนแล้วครับ
ทีนี้ก็เชิญพวกคุณออกไปได้แล้วค่ะ
โอ้ยอุตส่าห์ทำมาดีดันมาพลาดตรงนี้ซะได้
ไม่น่าโลภเห็นแก่เงินแค่นี้เลยฉัน เสียอนาคตหมดโอ้ย
เร็วๆสิ
เอาโอ้
ยินดีด้วยนะคะคุณวา มัคคุเทศก์คนใหม่ของบริษัท CVM Holiday Tour
ขอบคุณมากนะคะ ฉันจะตั้งใจทำหน้าที่มัคคุเทศก์ด้วยความซื่อสัตย์ให้สมกับที่คุณน้ำฝนให้โอกาสฉันค่ะ นี่แหละนะ คนเก่งอาจจะมีอยู่เป็นร้อย แต่ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติที่หาได้น้อย แต่สำคัญยิ่ง หากใครมีอยู่ ก็จงรักษามันไว้ให้ดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที